ค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นี่นะคะ บ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ ค่ะจะมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่ใหญ่นะคะ โอ้นี่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาเลี้ยงนะคะ เอ็มเดอร์นะคะ
กันเด้อพี่น้องเด้อ
โทษเด้อโทษเด้อ ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อผู้ใหญ่นิ่ม
แม่น้องหมาแม่น้องหมา มาจ้ามาจ้า
<laughs>
มาจ้า
ค่ะ โอ
ขวักมือเอาลูก้ค้านะคะ
สะอาดหูสะอาดตาน่ากินจังเลยนะ
ขวักมือลูกค้า
โอ้
ต้นผักหวานยังอยู่นะครับ
จะได้กินฝีมือพ่อผู้ใหญ่แล้ววันนี้
จะเบิ้ลครับหรือว่าไม่ได้
ครอบครัว
ไม่ได้ เดินมา เดินมาจากสวนยาง เขาเดินมา
ผู้ใหญ่ก็ทำร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะหรูหรามากเลยนะคะ
เอาก็เห็นถามว่าไปไหนก็ ก็ไม่ได้เห็นว่าอะไร
เรายูทูบเบอร์ของเรานะคะเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เยอะมากเลยนะคะ โอ้
ตัวเล็กๆกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่
เจ้าเจ้าเจ้า ดีใจมากครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะครับ
โอ้โห
กินไม่หมดเหลือตั้งน้ำตั้งเยอะค่ะ ย่าหนิงกินหมดเกลี้ยงเลยนี่ค่ะกินหมดเกลี้ยงนะคะนี่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ย่าหนิงจะไม่ทิ้งนะคะย่าหนิงจะกินหมดเกลี้ยงน้ำก็ไม่ให้เหลือนะคะ คุณมิ้นค่ะสวัสดีค่ะย่าหนิงคนสวย
อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยเลยหมดเลยเกลี้ยงหมดเลย
ย่าหนิงจะกินหมดเกลี้ยงเลยเด้อ
เกลี้ยงเลยนะคะอร่อยมาก
โอ้ แต่ของค่อยไม่ใช่นี้นี่แค่นี้นะ ใช่แต่ของค่อยมันครึ่งเดียวนะ ถ้วยใหญ่
เรายูทูบเบอร์ของเรานะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
น้องไทยค่ะ
แม่ผู้ใหญ่
ถ้วยใหญ่
ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันนะคะ คงจะรวยแน่ๆเลยนะคะ
ชัยนะคะมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะค่ะอร่อยมากเลยค่ะ กินน้ำก็ไม่เหลือนะคะกินเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะเราก็กินให้หมดเสียดายนะเสียดายของ
น่ากินจังเลยนะคะ
ของเก็บดีกว่าของเสีย
โอ้อะไรนี่ เม็ดกระถินนะคะ จะเอาไปตำบักหุ่งนะคะนี่เม็ดกระถิน
ตามสบายเด้อ หามีดบอก
กินให้หมดนะคะเสียดาย
ไปเอา
ตักมาแล้วก็กินให้หมดนะคะ
ยูทูบเบอร์นะคะ
ใส่ใส่ด้วยแซ่บ
อ๋อมาดาม
โรยผักใส่แซ่บ อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ
โอ้ เป็นตาแซ่บผู้หมองเนาะไผกะ ของมาดามแห้งเป็นตาแซ่บคัก
เจ้าภาพ
ทั้งฮ้อนทั้งเป่า
ขอให้มีเจ้า
ทั้งเป่าทั้งฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเป่าทั้งกิน
ภาพของ
อะไร
ค่ะ
ไลฟ์แม่นะคะ
มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเด้อบ้านแม่ใหญ่นะคะ พ่อใหญ่เป็นคนทำเองเด้อ
ยูทูบเบอร์
มาดามซดน้ำซดน้ำค่ะ ไม่เหลือเลยนะคะ โอ้โห มาดามจำลองเห็นไหมคะ ทั้งเป่าทั้งกิน
บรรยากาศอร่อย
อร่อยไหมป้าลอง โอ้โห น้ำก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ของมาดาม อร่อยมากเลย คงจะได้มาอุดหนุนทุกวันเนาะอร่อยแบบนี้ บรรยากาศนะคะของ ที่บ้านพ่อผู้ใหญ่นะคะ พ่อผู้ใหญ่ก็ลงมือทำเองนะคะ บางคนก็อิ่มแล้วค่ะ บางคนก็กำลังกิน อร่อยมากๆ โอ้ของแม่ดาก๋วยเตี๋ยวแห้งของแม่ดา
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเยอะแต่มันมันอืด
โอ้ ค่อยนึกว่าของเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวแห้ง <laughs> น้ำไม่มี
ต้องยายเลยจะฟัง ก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยมากค่ะ ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยว
มาพอดีกินหรือยัง
ยังยังยังเดี๋ยว
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวยังไม่ได้สั่งเลย
เอาสั่งเลย
เดี๋ยวเขาทำอยู่
สวัสดีค่ะ
เอาคลิปก่อน
ก็เชิญได้นะคะก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ค่ะ
สร้างรายได้
โอ้บ่าวต้นก็มากินเด้อมากินทุกคนเลยนะคะ โอ้ยแซ่บบอกก๋วยเตี๋ยว โอ้โห บ่าวต้นมาว่าพุ่งกลางเลยค่ะ หมอหนุ่มแซ่บบ่ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บเนาะ หมดละไป เจ้าสั่งเหรอติ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
เจ้าสั่งจักถ้วยสองหรอบอก
จะอยากใส่กระเทียมเจียวหลายเอ้า
ข่อยก็สั่งวุ้นเส้นเด้อ
วุ้นเส้นใครจ๊ะของแม่โจ้แม่จู้นะคะ
แม่บุญถินก็จะเอาวุ้นเส้นเด้อแม่ใหญ่
ช่องออฟขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ งั้นแม่บุญถิ่นก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ลงแล้วลูก
โปรดติดตามคลิปย้อนหลังให้แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะพ่อผู้ใหญ่นะคะทำก๋วยเตี๋ยวเองนะคะ ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะ ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
แม่ทินขายนะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ